ทิปเจ๋งๆ กับ Microsoft Edge แปลงเว็บที่ใช้บ่อยให้เป็นแอปด้วย Web App อยากจะใช้แอปบางตัวแต่ดันไม่มีใน Windows ไม่เป็นไร Microsoft Edge ช่วยได้ เข้าไปยังหน้าเว็บที่คุณใช้งานบ่อย ยกตัวอย่างเช่น Google Maps เมื่อโหลดหน้าเว็บเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่จุด 3 จุดด้านขวา เลือก Apps และเลือก Install Google Maps คลิก Install เท่านี้เว็บ Google Maps ก็จะกลายเป็นแอป Google Maps ทันที พอเป็นแอปแล้วจะถอนการติดตั้ง ก็ทำได้ง่ายเหมือนการถอนการติดตั้งแอปใน Windows ปกติผ่าน Control Panel คลิกที่ Uninstall Program คลิกที่แอป แล้วกด Uninstall ที่สำคัญแถมยังพินเอาไว้ที่ Start Menu ได้อีกด้วย คลิกขวา เลือก Pin to Start แอปก็จะมาอยู่ที่หน้า Start Menu ในทันที สะดวกแบบนี้ต้องรีบใช้แล้วล่ะ Microsoft Edge